สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับชาวรถไถทุกท่านครับ เอฟ ซี รถไถบ้านนา channel ทุกท่านครับ โอ้ห่างหายไปโดนครับ หลังจาก ติดภารกิจช่วงเทศกาลปีใหม่ครับเจ็ดวันอันตรายครับ มามื้อนี้กลับมาพบปะ เอฟ ซี คือเก่าครับ ลงงานคือเก่าครับผม งาน ปรับหน้านะครับ ย้ายคันนาครับ ก่อนหน้านี้จานทงมาลงไว้แล้วครับอยู่โซนทางพูนครับ มาปั่นคันนาแล้วก็ไถ กบฟางไว้ครับ วันนี้จานทงมาอยู่ครับ น้องชายว่างครับ ก็เลยมาเฮ็ดให้มันแล้วครับเจ้าของนาก็เฉียวครับ มามาเบิ่งพลังสี่สิบแรงครับ มั่งคันนาไปแล้ว มาลงมาบ่ทันครับ กลับไปเอาไฟแช็กอยู่ครับ ตอนแรกว่าสิบ่จุดครับ บ่จุดบ่ได้ครับ เฟียงหนาครับพี่น้อง โอ้หลักไกลจังแหน่จักหน่อยครับ เจ้าของนาบอกว่า คันนาปรับคันนามันเอ่อมาอยู่แถวเดียวกันครับของ นาข้างกันครับให้มันเป็นแถวเดียวกันครับ ก็เลยได้มาปรับให้เพิ่นครับ คนขับก็บ่ว่างครับเจ้าของรถก็บ่ค่อยว่างครับ ถึงสุขภาพร่างกาย ช่วงปีใหม่ครับอากาศเย็นครับ เป็นติดภารกิจครับ เจ็ดวันอันตรายเพิ่งแล้วครับเพิ่งเก็บด่าน เก็บของเคลียร์ของกว่าจะลงโตครับ ดันไกลแน่หน่อยครับ โอ้ ผมนี่ไถบ่ได้ดอกครับ แต่ทั้งควันทั้งไฟแบบนี้ เป็นภูมิแพ้ครับ ไถบ่ได้ดอก ตายเลยบ่หม่มือแท้ หลังจาก เทศกาลไถนากับ แล้วแล้วก็เกี่ยวข้าวแล้วแล้วครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นนาปังนะครับ พอดีน้องชายนะครับ เฮ็ดงานอยู่คูโบต้านะครับ เพิ่น พักเพิ่นก็ได้งานใหม่ครับ อยู่ทาง ภาคกลางนี่แหละครับ เออบ่ทันได้ลงไปก็เลย ให้น้องเพิ่นมา ช่วยซะก่อนครับ โอ้ลากไกลๆหน่อยครับ โชว์พลังสี่สิบแรงครับ ตัวนี้เทศกาลนาปังนะครับบางเจ้าก็หว่านไปแล้วนะครับ บางเจ้าก็กำลังหว่าน นะครับ น้ำไหลครับปีนี้คนเห็นนาปังหลายครับ แต่ ที่ปกตินะเอ่อแปลงนี้เพิ่นก็ เขาจะเฮ็ดนาปังอยู่นะครับแต่ว่าสิได้ปรับนาครับ พอดีจารย์ธงมาไถไว้ก็เลยเพิ่นบ่ได้ เฮ็ดนาปังนะครับ ว่าจะปรับนาเพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดครับ โอ้ยมันหยังอีกเนาะนี่เนาะ <laughs> เสียวัดครับเสียวัด เสียวัดครับ เจ้าของ แปลงมันสำปะหลังร้อยไร่ครับ
<laughs>
ร้อยไร่นี่ <laughs> ร้อยไร่นี่
ได้ครับ
เจ้าของเจ้าของประมาณสิบไร่ครับ <laughs> ที่เหลือของผู้อื่นครับ
ที่เหลือของอื่น เอาเป็นแบ่งตรงกันได้เถอะครับ
ฮะ
แบ่งตรงตรงกันได้เถอะ
เพิ่นเพิ่นนี่ปรับให้คันแท้มันตรงกันนะนะ คันแท้มันแค่เดียวกันเลยมันตรงกันเขาเจ้ากัน เพิ่นมันบ่ได้น้ำเพิ่นก็เลยปรับ แล้วบ่มื้อนี้ แล้วอยู่หรือว่าของบุญธงชัยไถไปแล้ว นี่ไถก็ปรับ
อ๋อปั๊บปั๊บเรากับไทยบ่
แม่น โอ้ดันยาวเลยเนาะ ดันไกลเติบอะ อยู่ฝั่งทางพุ่นจานธงไถไว้ก็ บ่ได้บ่ได้จูดเด้ ทางพุ่นบ่ได้จูดเด้ เฟียงเอาไปไว้นะเฟียงอะ อัดแล้วบ่เอาไหม โอ้ย ดันยาวๆไม่ได้ออกกำลังโดนนะ ไม่ได้ออกกำลังโดน ออกกำลังยังหน่อย ลากไปยาวเติบไกลเติบอยู่ ตอนแรกว่าสิ ดันอยู่ไถแล้วก็สิดันอยู่รอนั่นล่ะ บัดนี้ดินอยู่ในนี้มันก็สิเหลือหลายมาล่ะ เลยดันไปใส่ นึกว่าสิไถบ่เข้าว่างั้น ไถปาดมาเลยไถไถได้อยู่ แต่คันโดนไปกว่านี้ไถบ่เข้าเด้ ถ้าตอนปั่นน่ะเสียวบ่ครับ ตอนธงชัยมาปั่นน่ะ เอาคือว่าเสียอย่างมัน จักคน ให้ได้เนี่ย แล้วก็สิดัน ไปดันดินอยู่หม้อง คันแท้เก่าครับ ดันไปใส่แล้วก็ จะค่อยไถไถไว้ไถแล้วก็ จะค่อยไอ้ดันดินอยู่ใกล้ๆครับ ดันอยู่ใกล้ๆเสริมครับ เพราะว่าถ้าบ่ดันไปดินตรงนี้มันก็สิเหลือหลายครับ โอ้ไกลเติบ